ยังเงียบต่อเนื่อง กินขนมก่อน ฮานามิ จักของไผเดินวางอยู่ร้านกินโลด <laughs> มีขายทุกอย่างเลยพี่น้องอยู่เนี่ย ขนม ขนมฮานามิ ขนมเล ขนมข้าวเกรียบกุ้งนะ ฝรั่งมักเนี่ย ข้าวเกรียบกุ้งอะ ฝรั่งมักกิน นางรำน่ะ ขนมนางรำ ข้าวเกรียบกุ้งอะ ตานางรำอะ มีเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ร้านไหนสิเอาหยังมาขาย เคยมีคอมเมนต์เขามาถามว่า ไอ้ร้านไทย ร้านเอเชียเขาไปเอาของมาจากไหนขาย ของไทยมาจากไหนวะ เนี่ย คือมันจะมีอยู่ร้านร้านหนึ่ง บริษัทหนึ่งเป็นของคนไทยนี่แหละ เท่าที่อีนางจำบ่ผิดนะ ก็คือเขาสั่งของ สั่งสินค้ามาจากไทย สั่งสินค้ามาจากไทยแล้วก็มาลงเมืองใหญ่ออสโล มาลงเมืองใหญ่ออสโล พอมาถึงร้านขาย พอสินค้ามาถึงร้านขายส่งร้านใหญ่ แล้วเขาก็จะจัดแจงแพ็คของ เบิ่งปริมาณราคาว่าขายได้เท่าใด เสียภาษีไปเท่าใดแล้ว ราคาจะขายได้เท่าใดสำหรับพ่อค้าคนกลาง สำหรับพ่อค้าคนกลาง แล้วทีนี้พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ แล้วร้านไทยหรือว่าร้านเอเชียยิบย่อยในนอร์เวย์เนี่ย ก็จะไปสั่งของจากนั่นนะมาขายจั่งซี้นะพี่น้อง ของเอเชียส่วนมากจะบ่แม่นมาแค่จากประเทศไทยอย่างเดียวดอกพี่น้อง ก็จะมาจากฟิลิปปินส์แน่ เวียดนามแน่ นู่นแน่นี่แน่จั่งซี้นะ มาแบบหลายๆ ประเทศ ลมโคตรแฮงเลย พามากินสตรอเบอรี่ หน่วยบักใหญ่ๆ เลย หวานบ่ดูนี่ ซิมเบิ่งก่อน ล้างแล้ว บ่หวาน ออกจืดๆ เปรี้ยวๆ เนื้อแน่นเชียวพี่น้อง <laughs> สตรอเบอรี่เมืองนอก มันบ่ได้หวานเด้ มันออกจืดๆ อมเปรี้ยวหน่อยนึง ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ของนอร์เวย์เองที่ว่าปลูกในนอร์เวย์นะ สิหวานฉ่ำ แต่ว่ามันมีหน่อย เพราะว่าพื้นที่เพาะปลูกในประเทศนอร์เวย์เนี่ย มีแค่ 3% <laughs> มีหน่อย เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ย มันเป็นประเทศที่เป็นประเทศภูเขา ภูเขาหิน เป็นประเทศภูเขาหินเยอะมาก ฮะ
Jeg skal ha to stykk nummer én. To stykk nummer to.
Ja.
Nummer 4, to stykk.
Ja. ลูกค้ากำลังสั่งของ
Og nummer én, er det tre vårruller igjen? Eller er det én vårrull?
En vårrull.
Å ja, da må jeg få to ganger tre.
โอเค Seks vårrull.
Ja, seks vårruller. Ja.
Og seks chilispyd òg.
Hva sa du?
Seks chilispyd også.
Ja.
Ja.
Og så sånne scampi, innbakte scampi. Seks stykker.
Seks, ja.
Ja.
โอ้ย ลมแฮงปานนี้ลูกค้าก็มุ่งมานะมาซื้อของเนาะ
Ja.
Det var det alt?
Ja, ikke det litt greit mat?
ฮะ
Er det lite mat, tror du, for to stykker?
To stykk, det passer.
Passer, ja.
Spiser bare den, ikke ris.
Ja.
Ja.
Du kan gjerne ta litt ris til. En sånn med
En boks med ris.
Ja.
เบอร์ 646 แล้วก็ข้าว Vær så god. Om 15 minutter.
15 minutter.
Ja. มื้อนี้ลูกค้าเงียบอยู่พี่น้อง ลูกค้าบ่หลายดอก พามากินผัดไทย ผัดไทยนี่บ่ได้หิว บ่ได้ตั้งใจสิกินเด้ แต่ลูกค้าโทรมาสั่ง โทรมาสั่งแล้วก็บ่มาเอา เออ ก็เลยได้เอามากินเองซ้ำ เป็นชั่วโมงแล้ว บ่มาเอาจักเทื่อ ผัดไทยไก่ มีบ่อยอยู่ บางคนก็โทรมาแกล้ง แต่ว่าโทรมาแกล้งบ่ค่อยมี บ่ นานๆ ทีโทรมา แล้วก็ส่วนมากก็โทรมาสั่ง โทรมาร้านนี้ แต่ว่าไปเอาอีกร้านหนึ่งจังซี้นะพี่น้อง บ่กลับมาเอา อุ้ย จะได้กินเองซ้ำ ผัดไทยไก่ บักนาวปลอมบ่เหรอ คือบ่มีรสชาติปรุงรสชาติเปรี้ยวอิหยังเลย 6 โมง 19แล้ว 6 โมง 20ใกล้สิได้เก็บร้านแล้ว เงียบอยู่มื้อนี้ มื้อนี้ลูกค้าบ่หลาย ลมเซาแล้วมั้งลม สงสัยพายุเซาแล้ว แซ่บอยู่เด้อล่ะ เนื้อไก่นุ่มมากเลย อกไก่ กินบ่เบิดดอกนะ กล่องนึงได้เยอะนะ เดี๋ยวจะเอากลับไปกินบ้านเนาะ อุ่นในไมโครเวฟ กินได้แซ่บคือเก่า เนื้อไก่บ่หยาบ บ่กระด้าง บ่มีกลิ่นคงกลิ่นคาวหยังเลย แซ่บ เพราะเขาจะมีวิธีหมักไก่ หมักไก่ก่อนแล้วจั่งเอาไก่ไปลวก พอละ เดี๋ยวจะกลับไปกินบ้าน บ่ถิ่มเด้อ ถิ่มหยังเสียดายของ เก็บร้านจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันสิดึก เตรียมตัวสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง รอลูกค้ามาเอาสองเจ้า โทรมาตอนสิปิดร้าน โอ้ เฮ็ดเสร็จเบิดละ เก็บของเก็บอิหยังเสร็จหมดเรียบร้อย รอลูกค้ามาเอาแล้วก็ปิดร้านจ้ะ สิ้นสุดงานวันนี้